ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็มาฟังพระสูตรก่อนนอน ไม่ใช่พระสูตรก่อนหลับ แต่วันนี้สำนวนอาจจะดีขึ้นกว่า2 วันที่แล้วมา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไม่ได้เอาหนังสือมากาง มาเล่านิทานกันตามความรู้ที่จำมาได้อันนี้สะดวกกว่าฟังดีกว่า ไม่งั้นมันหยอกแยกหยอกแยกเหลือเกิน จะทิ้งหนังสือก็ไม่ได้เรื่องราวของท่านละเอียดเดี๋ยวจะขัดถ้อยความ สำหรับในตอนนี้การฟังคราวนี้นะทุกคืน ขณะที่ฟังทุกคนอยู่ตามสบายหลับก็ได้ตื่นก็ได้นอนก็ได้นั่งก็ได้ตามปกติ ฟังเล่นเพลินๆถือว่ากำลังใจอยู่ในธรรม ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องราวของพระสูตรก็เป็นธรรมะ เป็นส่วนที่เราคิดตามได้กุศล ถ้าอารมณ์ของท่านเป็นกุศลทุกคนถ้าตายแล้วเมื่อไหร่ขณะหลับมันไปสวรรค์ทันที ถ้าฟังไปฟังไปแล้วเคลิ้มหลับเพราะตามกระแสเสียง ถือว่าขณะที่หลับจิตเริ่มเป็นฌานก็ตัดหลับ จิตของท่านจะทรงฌานอันดับนั้นตลอดเวลาจนกว่าจะตื่น คุณประโยชน์ใหญ่มาก ถ้าตายเวลาหลับ ถ้าจิตระหว่างนั้นทรงฌานอะไรไปตามผลของฌานนั้น ในช่วงนี้ก็มาคุยกันเรื่องราวของพระเจ้าปเสนทิโกศลกับพระนางมณิกา รวมความว่าผมก็ยังไม่ถอนตัวออกเมืองพาราณสี ยังนั่งจ้องเล่าเรื่องความเป็นมาของเมืองพาราณสีต่อไป ถ้าเศษหน้านี้นะหน้าหลังอาจจะใช่และไม่ใช่ยังไม่แน่ เรื่องราวของพระนางมาริกานี่มีมาก ในเมืองพาราณสีนี่มีเรื่องน่าคุยกันเยอะ เนื้อความมีอยู่ว่าพระนางมาริกาเนี่ย ปกติเป็นสุภาพสตรีที่มีความดีเลิศ หนึ่ง การเมตตากรุณาดีมากสันโดษก็ดีมาก พระเจ้าปเสนทิโกศล ถ้าพูดถึงคนธรรมดาและพัญญาหลวงจะหนักใจขนาดไหน ก็ดูบรรดาเจ้าหญิงทั้งหลายที่ไปนั่งถวายงานพระ เป็นอันว่านั่งอยู่ใกล้ๆปฏิบัติพระเนี่ย องค์หมายความว่าสององค์ต่อหนึ่งคนแต่ว่าสองคนก็สองคนแบ่งงานกันบทของหอมคนหนึ่ง แล้วก็ ถวายงานพัดอะไรองค์หนึ่งคนหนึ่ง รวมแล้วพระ500 องค์ก็เจ้าหญิง500 คนอันนี้เจ้าหญิงภายในใหญ่จริงๆเจ้าหญิงรองลงมาก็ทำงานอื่นๆรวมความเวลานั้นพระเจ้าปเสนทิโกศล ไข่ ตามภาคพื้นนะเรียกว่าไข่มาตรฐาน ก็ประมาณพันผล แล้วก็ยังไข่เรี่ยราดอีกตั้งเยอะ ก็รวมความว่าท่านเองก็คงจะต้องมีเมียมาก ถ้ามีเมียน้อยมีลูกมากไม่ได้ เนี่ยดูกำลังใจของพระนางมณิกาเทวี ถ้าผู้หญิงทั้งหลายโดยเขาแบบนี้ก็จะหนักใจแต่ท่านเฉย มีกำลังใจหนักแน่น กลับมีความรักมีความเมตตาปราณีในภรรยาที่มาข้างหลัง และลูกหญิงทุกคนลูกชายทุกคนจะเป็นลูกของใครก็ตามถือว่าเป็นลูกของท่านเพราะท่านเป็นเมียหลวงใหญ่ นี่กำลังใจอย่างนี้เราหาได้ยาก แต่ถามว่าคนที่ชื่อว่ามณิกาไปหามาจากไหนไม่มี ชาวบ้านก็อาจจะชื่อกันไม่กันแต่หายาก คนที่เป็นพระราชินีคำว่าราชาต้องไปหาคนชื่อมณิกามันหาไม่ได้ มณิกาเทวีเป็นชื่อโดยตำแหน่ง แต่ชื่อจริงๆอย่างท่านผู้รู้ท่านบอกว่าควรจะเรียกว่าศีลจิต ท่านผู้นี้หนักแน่นมาทุกชาติ กำลังใจหนักแน่นยากที่จะหาได้ แต่จริยามีความน่ารักเป็นกรณีพิเศษการล่วงเกินนิดหน่อยคำหยาบคำหนึ่งไม่เคยพูด แต่การทางกายที่ทำให้สะเทือนใจพระราชสวามีไม่เคยทำไม่เคยเลยในชีวิตอาการหยาบๆต่างๆไม่เคยมีแม้แต่คนอื่นก็เช่นเดียวกัน จะกล่าววาจาที่สะเทือนใจของคนอื่นไม่เคยกล่าว จะแสดงการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นที่สะเทือนใจของคนอื่นก็ไม่เคยทำเป็นคนมีเหตุมีผลทำทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมีผล แต่ว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน จงจำพระพุทธภาษิตที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าจิตเตสังคิเถทุกติปาติกังขา ก่อนจะตายถ้าจิตเศร้าหมองก็ไปสู่อบายภูมิได้ สู่ทุกติ ทุกติก็คืออบายภูมิ จิตเตอสังคิริเถสุคติปาติกังขา ถ้าก่อนจะตายถ้ามีอารมณ์ใจผ่องใสก็ไปสู่สวรรค์คือสุคติได้ มาเรื่องราวของพระนางมณิกา เป็นหญิงที่ไม่เคยสร้างความสะเทือนใจแก่พระราชสวามี ความจริงน่าคิดนะ พระราชสวามีมีเมียตั้ง100 เศษนี่ เกินร้อยอาจจะถึง200ก็ได้ เรียกว่าที่เป็นล่ำเป็นสันได้เกินร้อย ที่เรียราชต่างหาก มันน่าจะเจ็บช้ำน้ำใจในหน้าที่ของตนเพราะเป็นหน้าที่ของตนเป็นปัญญาในฉันเป็นเมียก็ต้องเป็นเมียอันนี้คนอื่นมาแย่งตำแหน่ง แต่ว่านางไม่เคยทำ แต่ขึ้นชื่อจริยาไม่เรียบร้อยไม่ดีไม่เคยเป็นคนละเอียดมากดีมากนิ่มนวลมาก ต่อมาวันหนึ่ง เวลากลางคืนดับไฟแล้ว ท่านปวดปัสสาวะพูดภาษาชาวบ้าน ก็ลุกจะไปห้องปัสสาวะ เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งเท้าข้างขวา ไปสะดุดเท้าพระราชสวามีเข้าเขาเรียกเท้าก็แล้วกันชาวบ้านฟังง่ายๆพระบาทพระสองสลึงมันยาก จะเรียกพระบาทพระสองสลึงพระหกสลึงก็หนักใจ เอาเรียกเท้าดีกว่า ไปสะดุดเข้าเท่านั้นนะเสียพระทัยมาก คิดว่ากรรมชั่วอย่างนี้ไม่เคยมีสำหรับเรา เราไม่น่าจะเป็นคนพลั้งเผลอมีความชั่วขนาดนี้ก็ส่งพระกระแสงคือร้องไห้ เสียใจเสกขึ้นนอนไม่หลับ พระเจ้าประเสนที่โกศลเห็นพระชายาสะอึกสะอื้นแบบนั้นก็สงสัย ถามว่าน้องหญิงเสียใจอะไร พระนางมณีกาก็ทูลให้ทรงทราบว่าหม่อมฉันเลวมาก ขอประทานอภัยพระราชาพระราชาบอกพี่ให้อภัยทุกอย่าง ความจริงที่น้องทำไม่มีเจตนาเสียไม่มีอะไรเป็นความผิด คำว่าชื่อว่าเป็นคนหยาบคนเสียก็ไม่มีให้เลิกการเสียใจ เมื่อพระเจ้าพระราชาทรงปลอบคือพระเจ้าประเสนทิสนปลอบต่อหน้าท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ว่ากำลังใจมันคล่อง คิดว่าเราเกิดมาไม่น่าจะสร้างความเลวอย่างนี้ ไอ้ตัวนี้เราฝังใจอยู่ตลอดเวลา และในการต่อมาขณะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกำลังประทับอยู่ในพระเชตวันนั่นเอง พระนางมาริกาก็ทรงสิ้นพระชน แต่ความจริงไม่ใช่คราวเดียวก็ห้าทิสถานอีกหลายปี เรื่องมาหลายปีที่คิดว่าพระนางนี่มีพระชนมายุสั้นก็ไม่สั้นนะไม่น้อยนัก คือไม่ใช่สั้นโจอายุ20 ปี30 ปลายปีตายไม่ใช่อย่างนั้นหรอก พระนางเวลานั้นก็มีพระชนมายุก่อนที่จะสิ้นพระชนก็เกือบ50 ปีเห็นจะโดยประมาณได้ ประมาณ50 ปีแต่ว่าในเมื่อพระนางสิ้นพระชน พระราชาท่านก็ต้องหนุ่มของท่านเรื่อยๆไป เมียตายก็มีเมียใหม่ได้เมียอยู่ก็ยังมีเมียใหม่ได้ ทำไมเมียตายจะมีใหม่ไม่ได้เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา นี่ก็ต้องเล่าสืบเนื่องต่อกันไป เป็นว่าก่อนจะตายจิตของนางหวนเข้ามานึกถึงว่าเราเลว เที่ยวสะเท้าไปสะดุดเท้าพระราชสวามี พระราชสวามีก็ควรจะเคารพอย่างบิดา เอาเท้าไปกระทบเท้าพระสามีก็เหมือนเอาเท้าไปกระทบเท้าพระราชบิดาและพ่อนั่นเอง กำลังใจก็เศร้าหมองแต่ว่าความดีของพระนางมีมาก พอจิตออกจากร่างบรรดาท่านพุทธบริษัท ไปร่างกายของนางก็เป็นนางฟ้าสมบูรณ์แบบแพรวพราวระยับเนื้อเป็นแก้ว สวยสดงามแสงสว่างเป็นมีเป็นกรณีพิเศษ ถ้าจะเทียบเป็นนางฟ้าก็ต้องเป็นนางฟ้าอันดับหนึ่งของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก แต่ถ้าว่าการออกจากร่างแทนที่จะเดินไปสวรรค์ อาศัยความเศร้าหมองของจิตนิดหนึ่ง ที่ความจริงไม่เป็นความผิดแต่ตั้งใจให้มันผิดไปเองคิดให้มันผิดไปเอง ที่ไปสะดุดเท้าพระราชสวามีใจเศร้าหมองว่าเราทำความชั่วเราเลวตัวนี้นิดเดียว กรรมจิตตัวนี้นิดหนึ่งที่คล้องอยู่มีความเศร้าหมองหน่อยหนึ่ง พานางลงไปถึงนรก ไปขุมไหนก็จำไม่ได้ไม่ได้ตามไปซะด้วย เอาเท้าข้างขวา ที่ดุจเท้าพระราชสวามีไปแย่ลงในนรกให้ไฟไหม้อยู่7 วันมนุษย์ ถ้าร่างกายของนางทั้งหมดแต่งตัวเป็นนางฟ้าสมบูรณ์แบบ ในระหว่างนั้นที่พระนางมณิกาเทวี เธอสิ้นพระชน พระเจ้าประเสนที่กุศลทำชาปนกิจเสร็จ ตั้งใจจะไปถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระนางมณิกาเทวีมเหสีคนสำคัญ เธอมีจริยาดีเป็นเลิศการทำให้หมองใจนิดหนึ่งไม่มีตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา บุญบารมีก็สร้างมากหนักกว่าใครทั้งหมด การให้อธิษฐานไม่มีใครสามารถจะทำได้แต่เธอทำได้ อยากจะถามองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเวลานี้เนี่ยพระนางมณีกามเหสีไปอยู่ที่ไหน เป็นนั้นว่าสมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าทรงทราบวาระน้ำจิต องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงทราบว่าถ้าตรัสตรงๆออกไป ว่าเวลานี้พระนางมณิกาเทวีอยู่ในเมืองนรก เอาเท้าไปแหย่ไฟเล่นโกโก้แค่ตาตุ่ม7 วันมนุษย์ ถ้าตรัสเพียงเท่านี้พระเจ้าประเสนทิโกศลจะไม่ยอมทำบุญต่อไป จะไม่สร้างความดีต่อไปว่าความดีที่พระองค์ทำนั้นมันไม่เท่าพระนางมณิกา พระนางมณิกาดีขนาดนี้ยังลงนรกก็พระราชาสั่งคนติดตารางบ้างสั่งประหารชีวิตบ้างสั่งเนรเทศบ้าง ลงโทษคนนั้นยื้อแย่งคนนี้รบกระทับกับเมืองโน้นตีกับเมืองนี้ ยังสร้างกรรมที่เป็นอกุศลมาก คนที่มีความดีอย่างนั้นถ้าต้องลำบากเพราะตกนรก คนอย่างเรามันก็พ้นไม่ได้ แล้วก็สร้างแต่ความชั่วมันเรื่อยไปดีกว่าทำยังไงไงก็ต้องตกนรก นี่พระพุทธเจ้าทรงทราบว่ากำลังใจของพระเจ้าประเสนทิโกศลเป็นรูปนี้ ต้องตั้งใจแบบไหนแล้วบุกไม่ถอยหลัง ยังได้ทรงยับยั้งกำลังใจของพระเจ้าประเสนทิโกศล เวลาที่พระเจ้าประเสนทิโกศลเสด็จไปเฝ้าจะถามเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าก็ทรงบันดาล ให้ท่านลืมเรื่องนี้ทุกวัน ไปถึงก็ลืม ตอนเย็นก็กลับมาถึงพระราชนิเวศใกล้ปฐมนึกขึ้นมาได้ ว่าตายจริงแล้วตอนกลางวันจะไปถามเรื่องราวของพระนางมันคดี พระนาง เมียที่ตาย นี่มันนึกอะไรไม่ออก พระนางมณิกาเทวีเนี่ยนึกไม่ออก เมียที่ตายว่าไปอยู่ที่ไหนลืมถามพระพุทธเจ้าพรุ่งนี้ถามใหม่ ไปอีกพระเจ้าก็ทรงบันดาลลืมอีกถึง7 วัน เมื่อถึงวันที่8เป็นวันที่พระนางมณิกาเทวีพ้นโทษ ลอยจากนรกขึ้นไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกเสวยทิพยสมบัติ อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทต้องระมัดระวังให้มากเรื่องนี้เป็นตัวอย่าง การที่เราทำความดีแสนดีต้องรักษากำลังใจให้มันดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังใจของเรานี้ต้องทรงพรหมวิหารสี่ไว้เป็นปกติ ทรงศีลเป็นปกติ แล้วก็ทรงยับยั้งอารมณ์ใจอย่าหวั่นไหวในโลกธรรม ให้ทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติไม่หวั่นไหวในโลกธรรม โลกธรรมคือได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศนินทาสรรเสริญสุขทุกข์ อะไรมันจะมายังไงก็ถือว่าช่างมันช่างมันช่างมันว่าเสมอ ถ้าหวั่นไหวไปตามมันเวทคนนั้นเขานินทาเราคนนี้สรรเสริญเราตัวนี้แหละจะพาลงนรก อารมณ์ใจที่จะทรงกำลังใจไม่หวั่นไหวในพรหม ในโลกธรรม8ประการก็ต้องมีพรหมวิหารสี่ คือหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร สองรายการนี้ทำให้ศีลบริบูรณ์ การให้ทานก็ให้ปกติดีชื่นชมชื่น ศีลก็บริสุทธิ์สมาธิก็ทรงตัว และปัญญาก็แจ่มใสกำลังใจไม่หวั่นไหวในโลกธรรมเพราะมีมุทิตา ใครได้ดีพลอยยินดีด้วยอุเบกขาวางเฉยแต่อารมณ์ที่เราไม่ชอบใจ ใครก็ว่ายังไงมายังไงก็ช่างมันเฉย ตัวนี้เนี่ยทำให้ปลอดภัย ท่านทั้งหลายจงระวังไว้จะถือว่าเราทำความดีมากแล้วอันนี้ไม่ควร ถ้าจะวัดกันจริงๆและความดีของพวกเราเท่าพระนางมาริกาเทวีหรือเปล่า แล้วสายกำลังใจเท่าท่านไหม ท่านตั้งแต่เกิดมาไม่สร้างความสะเทือนใจให้ใครเลยเราทำได้ไหมไม่ได้แน่ ขอยืนยันว่าทุกคนที่ฟังเนี่ยทำไม่ได้แน่ แล้วก็มีจิตอ่อนโยนมีจิตเมตตาปราณีไม่หึงไม่หวงใครตัวนี้หนัก ทำกันได้ยากแต่ว่านางทำได้ทานก็หนัก และเผลอนิดเดียว จิตใจไปห่วงว่าเท้าแตะเท้าพระสามีหน่อยลงนรก และพวกเราล่ะ ถ้าพวกเราถ้ายิ่งไปกว่านั้นนะบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าเผลอมันจะลงนรกยิ่งไปกว่านั้น ก็รวมความว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันทุกคนรักษาความดีของท่านของเราไว้ด้วยอำนาจของพรหมวิหารสี่ อย่าลืมนะ ตั้งใจว่าเราจะไม่หวั่นไหวในอคติทั้งสี่ในโลกธรรมทั้งแปด หลังจากนั้นเมื่อพระราชาไปเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ก็ทูลถามพระองค์ในวันที่8องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าเวลานี้ พระนางมาริกาเทวีอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก อันนี้จะหาว่าเป็นการหลอกลวงกันก็ไม่ได้บรรดาท่านพุทธบริษัท จะเป็นการสร้างกำลังใจแก่พระเจ้าปเสนทิโกศล อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน ที่นำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังก็เพราะว่า เรื่องมันติดต่อกันแต่ความจริงมันตอนเขาทำบทมาอยู่กันคนละตอน แต่เรื่องมาสืบเนื่องกันก็มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นคติกบรรดาท่านพุทธบริษัท ทุกคนจะได้ไม่ประมาทคิดว่าเราดีแล้วเราดีแล้วเราเลิศแล้วเราประเสริฐแล้วอย่าคิดอย่างนั้น ถ้าคิดอย่างนั้นเสียหายมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เป็นพระสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ต้องระมัดระวังให้มาก อย่าเป็นพระประเภทที่เรียกว่าเกาะกิน คือเกาะกินอย่างประเภทอะไรล่ะ อย่างประเภทเห็บ กินสุนัข หรือว่าหมัดกินสุนัขแต่ความจริงมันอาศัยตัวสุนัขอยู่ แต่มันก็ทำลายสุนัขกินเลือดกินเนื้อตลอดวัน จนร่างกายสุนัขโทรมไปแล้วมันก็จะต้องตายด้วย ข้อนี้ฉันใดบรรดาเหล่าพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายภิกษุสามเณร ซึ่งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่าทำตัวอย่าง กับเห็บหรือว่าหมัด ที่ตามโบราณท่านบอกอย่าทำตัวเป็นกาฝาก แต่ความจริงกาฝากมันไม่สร้างความสะเทือนต่อต้นไม้มากนัก และต้นไม้ก็ปราศจากความรู้สึก แต่มันก็เฉามันก็ตายได้กว่าจะเฉาจะตายก็นานทุกข์ทรมานก็น้อย แต่ว่าเจ้าเห็บหรือเจ้าหมัดมันกินสุนัขมันหนักมาก มันอาศัยร่างกายของสุนัขอยู่มันก็กินเลือดกินเนื้อเขาทำลายเขา ในที่สุดเขาตายมันก็ต้องตาย มันไม่รู้จะกินอะไรหาที่ไหนไม่ได้มันก็ตายต่อไปถ้าดีไม่ดี เจ้าของเขารังเกียจขึ้นมาก็ล่อให้ตาย พวกเราเหล่าพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกัน พระทั้งหลายที่จะมีชีวิตอยู่ได้ อาศัยบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลานี้เรากินบุญของพระพุทธเจ้าท่านอยู่ คำว่าบุญคือความดี พระพุทธเจ้าท่านดีอาศัยความดีของพระพุทธเจ้าเลี้ยงพวกเรา ผ้านุ่งทุกผืน ผ้าห่มทุกผืนอาหารทุกเม็ดข้าวทุกเม็ด สถานที่อยู่ทั้งหมดอาศัยความดีของพระพุทธเจ้าญาติโยมพุทธบริษัท ที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้ามาจัดสรรสร้างให้ที่อยู่ก็สร้างให้ กระแสไฟก็สร้างให้ยารักษาโรคก็ให้ เครื่องของกินของใช้ให้ทุกวัน บางทีการเลี้ยงพระที่บ้านท่านน่ะกินยังไม่ดีเท่าถวายพระ ขออะไรที่ว่าดีเอามาถวายพระไอ้ที่เหลือเศษเอาไว้บริโภคเองอันนี้มีเยอะ ของดีๆที่ท่านถวายบางทีที่บ้านท่านไม่มี ท่านคัดของดีมาถวายพระ แต่พระก็ต้องดีตามของตามอาหาร ถ้าพระไม่ดีตามนั้นพระไปไหน เอกตปัตตนาคราชทำแต่ไข่น้ำให้ขาดนิดเดียวเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน กปิลภิกขุดื้อด้านไม่ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าทรงพระไตรปิฎก เรียนพระไตรปิฎกแล้วไม่ปฏิบัติตามดื้อด้านออกนอกลู่นอกทาง ประกาศว่าตนเป็นศาสดาใหม่นรกไม่มีสวรรค์ไม่มี ความหมายไม่มีกับการลงพระปาฏิโมกข์ ดัดแปลงคำสอนของตัวแทรกแซงพระพุทธเจ้า ตายแล้วเป็นอภัยอเวจีมหานรก ฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลายศีลเป็นเรื่องใหญ่ ทรงตัวให้ดีอย่างเลวที่สุดเราจะต้องทรงกระพี้เปลือกความดีในพุทธศาสนาไว้ นั่นคือหนึ่งศีลบริสุทธิ์ สองระงับนิวรณ์แล้วก็สามทรงพรหมวิหารสี่ แต่ว่าถ้าทรงเท่านี้นะท่านดีไม่เท่าฆราวาส เวลานี้ฆราวาสเขาทรงกรรมฐานมีฌานสมาบัติมีญาณกันมีวิเศษเยอะแยะ ถ้าเราทรงแค่นี้เราก็เลวกว่าเขาไม่ควรกินของของเขาไม่ควรใช้ของของเขา ไม่ควรอยู่อาศัยในสถานที่เขาสร้างให้ อย่างเลวที่สุดต้องทำปุพเพนิวาสานุญาณให้คล่อง และก็ทิพยญาณให้จุตูปปาติญาณให้คล่อง ถ้าคล่องแค่นี้ก็ยังไม่ควรกับของชาวบ้านเขาอีก เพราะท่านยังไม่พ้นนรก ทางที่ดีคงจะเอาสังโยชน์สามเข้ามาเป็นเครื่องยึด ญาติโยมพุทธบริษัทก็เหมือนกันสังโยชน์สามนี่ไม่ใช่แต่พระเณร เพราะเป็นการเป็นตัวกันอบายภูมิอย่างชัด เราจะตกนรกไม่เป็น เป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานไม่เป็นต่อไปตัดอบายภูมิกันเลย สังโยชน์สามมีอะไรบ้างมันก็เป็นของไม่ยากคือหนึ่ง มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตาย และเราก็ไม่ประมาทในชีวิตไม่คิดว่าความตายจะอยู่นาน นานที่จะตายต้องคิดว่าความตายอาจจะมีวันนี้ไปเสมอระวังตัวไว้ วิธีระวังตัวไม่ไปอบายภูมิก็ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ยอมรับนับถือด้วยปัญญา จะสักแต่ว่าสัญญาจำก็นับถือพระพุทธเจ้านับถือพระพุทธเจ้านับถือพระธรรมพระสงฆ์ สักแต่ว่าปากในลงนรกนับไม่ถ้วน การยอมรับนับถือพระเจ้ามองใครใช้ก็ต้องดูที่ศีล ศีลเฉพาะประเภทฆราวาสศีลห้าเณรศีล10พระศีล227และมีธรรมะด้วย ถ้าท่านผู้ใดมีศีลครบถ้วนบุคคลนั้นเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์จริง ถ้าศีลยังบกพร่องก็สักแต่ว่าเคารพแต่ปากเป็นเหยื่อของอบายภูมิมีนรกเป็นต้น ฉะนั้นขอบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนและเพื่อนเพื่อนภิกษุสมณเณร อันดับแรกคิดไว้เสมอและมรณานุสติกรรมฐานคือนึกถึงความตายว่ามันจะตาย กันอบายภูมิได้เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ มีศีลบริสุทธิ์ จิตคิดไว้เสมอว่าตายเมื่อไหร่ด้วยความดีที่ทำทุกอย่างเราไม่หวังผลตอบแทน เราทำเพื่อพระนิพพาน ถ้าตายเมื่อไหร่จุดที่เราต้องการคือพระนิพพานแห่งเดียว หลังจากนั้นก็ตีตลบกลับพยายามตัดโลภะความโลภด้วยการให้ทานด้วยจาคานุสติกรรมฐาน ตัดความโกรธด้วยการทรงพรหมวิหารสี่ ตัดความหลงด้วยอารมณ์ใจของเรานี้ไม่พอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก ไม่ติดในร่างกายของเราไม่ติดในร่างกายของคนอื่นไม่ติดในร่างกายของสัตว์ และไม่ติดในวัตถุธาตุต่างๆมุ่งพระนิพพานอย่างเดียวเอาละบรรดาท่านพุทธบริษัท สัญญาณบอกหมดเวลาผ่านไปแล้วขอยุติไว้แต่เพียงตรงนี้ ขอความสุขสมหวัง กรรมลุมรรคผลตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติแล้วจงมีแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี